สนับสนุนโดย ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย หลังจากที่สามหนุ่มได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับความสำคัญกับบทเลิฟซีนของพวกเธอไปแล้วนั้น มาดูกันต่อครับว่าช่วงโชว์คนของเธอนั้น จะพาใครมาเมาส์มอยกันไปดูกันเลยครับ
เอาละครับมาถึงช่วงนี้นะครับหลังจากที่เราทำความรู้จักกับสาวโสดไปแล้วในช่วงที่แล้วช่วงนี้หนุ่มๆนะครับจะได้ทำความรู้จักพวกเธอมากยิ่งขึ้นนะครับผ่านบุคคลอันเป็นที่รักบุคคลสนิทชิดเชื้อ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสองสาวโสดในช่วงโชว์คน และคนของสองสาวโสดในค่ำคืนนี้จะเป็นใครเราไปพบกับพวกเขากันเลยครับ ช่วงโชว์คนของเราในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับท่านหนึ่งเป็นสาวสวยนะครับน่ารักเลยทีเดียวนะฮะยืนอยู่ทางด้านนู้น
ค่ะ
ส่วนหนุ่มหล่อทางด้านนี้เนี่ยนะครับเป็นหนุ่มหล่อผิวพรรณหน้าตาเนี่ยในเมืองไทยหาได้ยากเรามาถามหนุ่มโสดทั้งสามท่านกันนะครับคิดว่าบุคคลทั้งสองท่านที่ยืนอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับมีความเกี่ยวข้องกับสองสาวโสดอย่างไรบ้างเริ่มที่คุณเจครับ
ค่ะ
ผมว่าพี่ผู้หญิงนะครับน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณอิ๋ว
อืม
นะครับเพราะว่าดูจากการแต่งกายการแต่งตัวแล้วก็ลักษณะการยืนบุคลิกอะไรอย่างนี้ครับผมน่าจะเกี่ยวข้องกับคุณอิ๋วมากกว่าส่วนพี่ผู้ชายเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับคุณชมพู่เนื่องจากดูจากผิวพรรณการยิ้มการอะไรอย่างนี้
โอ้โห
มีความสัมพันธ์เป็นอะไรกัน
คู่ค้า
ขายเพชร
คู่ค้าค้าขาย
ขายเพชรคู่อ่าหุ้นส่วน
อ๋อแล้วทางคุณพี่ผู้หญิงนี่ล่ะฮะ
สำหรับคุณพี่ผู้หญิงสาวสวยขนาดนี้ผมว่าน่าจะเป็น เพื่อนแม่เพื่อนแม่
ฮะ เพื่อนแม่เขาเรียกป้าเลยนะ
วัยรุ่นสมัยนี้สนิทกับเพื่อนแม่เยอะแยะครับ
อ๋อ
ไม่คุณวิเคราะห์อะไรอ่ะเห็นหน้า
ไม่ไม่
สาวสวยไง
ห้ามพูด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 
สาวสวยไง
เมื่อกี้ คือกำหมัดและเกือบและ
นี่มือก็กำมือก็กำนี่เพื่อนแม่เหรอเพื่อนแม่เหรอนะฮะเพื่อนแม่
อ่า
อ่ะคุณดิว ลองวิเคราะห์ดูเหมือนกับคุณเจไหมฮะ
ครับ ไม่เหมือนครับแตกต่างกันอยู่นะครับ คุณก็ไปว่าเขาเพื่อนแม่แหมเขาออกจะสวยขนาด
อืม
เอ
นี้
ครับ
อ
ไกลไปเลยเพชรตัดเพชรวะเนี่ยเพชรตัดเพชร
ยังไงยังไง
นะครับผมมองว่าพี่ผู้ชายนะครับน่าจะมากับทางคุณอิ๋วมากกว่า
อืม
นะครับดูจากรูปร่างหน้าตาผิวพรรณเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนพี่น้องกัน
อ๋อขนาดนั้นเลยฮะ
อ่านะครับ
พี่น้องกันเลยเหรอฮะ
<laughs>
เฮ้ยนี่พี่น้องกันเลยเหรอฮะเนี่ย
หน้าเหมือนพี่น้องกันครับ
มันไม่น่าจะดีอะ
อ่าโอเคครับ
หน้าเหมือนพี่น้องกันนะครับดูลักษณะท่าทางเนาะ
และทางคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ล่ะครับ
แต่สำหรับทางพี่ผู้หญิงท่านนี้เนี่ยดูจากการแต่งกายนะเป็นคนแต่งตัวเป็นนะครับแต่งตัวสวยนะครับคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางคุณชมพู่นะครับซึ่งขายเพชรนะฮะ
อืม
ก็คือรักสวยรักงามเหมือนเหมือนกันน่าจะมีอะไรที่มันไปกันได้
อ๋อนี่วิเคราะห์จากการแต่งกายเลย
นะครับ อ่าครับผม
แล้วเป็นอะไรกันคะ
น่าจะเป็นเพื่อนกันครับเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
เพื่อน
ครับผม
นะครับ
ลดระดับลงมาแล้วนะคะโอเคเนาะ
อ่ามาที่ทางคุณนินลองวิเคราะห์ดูครับ
ผมมองเหมือนคุณนิวนะครับพี่ผู้หญิงน่าจะมาทางคุณชมพู่เพราะว่าดูจากจากการแต่งตัวเองก็ดีนะครับหรือว่าจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะความสัมพันธ์น่าจะคนที่อยู่ในวงการเดียวกันอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นแบบหุ้นส่วนในร้านหรือว่าอะไรเงี้ยครับส่วนพี่ผู้ชายนะครับคือดูจากลักษณะที่มาทางคุณอิ๋วเพราะคุณอิ๋วชื่ออิ๋วน่าจะแบบเป็นลูกคนจีนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอ่า
อืม นี่อาจจะชื่ออู
เออ
อิ๋วกับอู
อู
อิ๋วอู
เอออยู่อยู่บ้านเดียวกันที่จะออกมาชื่ออูจริงๆฮามากเลยนะ
อ่า
เออ
นะครับอ่ะเราวิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่หนุ่มโสดวิเคราะห์ไปจะถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
สองสาวโสดครับช่วยกรุณาลงมายืนที่คนของตัวเองได้เลยครับ เอา
ไม่น่าเชื่อ
ก็บอกแล้วว่าเพื่อนแม่
มาเดี๋ยวก่อน
เรามาพูดคุยไปทีละคู่เลย
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับเดี๋ยวก่อน คุณผู้หญิงท่านนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับคุณอิ๋วครับ
เป็นพี่สาวค่ะ
ตายแล้ว
พี่สาวชื่อว่าอะไรคะ
ชื่ออ้อมค่ะ
คุณอ้อม
คุณอ้อมนี่
อืม
อ้อมกับเอ๋ว
อ้อมกับอิ๋วเป็นพี่น้องกัน
อ่ะแล้วเมื่อกี้อิ๋วกับอูเมื่อกี้อิ๋วกับอูนี่คืออะไร
อูไม่มีอูไม่มี
ไม่มีโอ
อ๋อ
อูยังไม่มีนะฮะถามก่อนผมผมทราบข่าวมาว่าคุณอ้อมเนี่ยนะครับเราจะคอยผลักคอยดันให้น้องเข้า
เออ
ใช่
เวทีประกวดแต่ละเวที
ใช่ค่ะ ตอนนั้นไฟฟ้ารถไฟฟ้ายังไม่เปิด
อย่างอ่า
ใช่ เขาก็จะมีแบบว่า Miss พี เอ เพื่อจะไปเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรสักอย่างตอนนั้น
อ๋อ
เราก็เห็นป้ายแล้วเราก็บอกว่าให้น้องไปประกวดเลย
แล้วยังไง ได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ
ติดหนึ่งในห้า
โอ้โหหนึ่งในห้า คุณอ้อม คุณอิ๋วเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนยังไง
เป็นคนที่น่ารัก บอกตรงว่าต้องเป็นสเปคของหนุ่มๆหลายๆคนที่
อืม
คือเวลาไปไหนกับน้องเนี่ย ไปเดินไปไหนอ่ะก็จะมีคนมอง จะมีคนแบบเข้ามาขอเบอร์
ครับแล้วผู้ชายที่เข้ามาหาคุณอิ๋วเนี่ยเรามีส่วนช่วยในการสกรีนผู้ชายบ้างไหมฮะ
มีค่ะ
เอา
ยังไงมันมันต้องยังไงมันต้องยังไง
ยังไงคะ
ก็ ก็คือจะบางทีก็จะสะกิดแหละ อย่า
อย่าอย่าอย่า
อ๋อเหรอสะกิดเอางั้นคุณพี่คะ
อะไรฮะ
ในคุณผู้ชายสามคนนี้ค่ะ ผ่านไหมคะที่จะไปเป็นแฟนน้องสาวของเรา
โอ้ ขอขอคนแรกก่อนนะคะ
ค่ะ
เจชื่อเจ
ข้ามเลยนะครับ
ไอ้ผู้ชายคนนี้
ไม่
ผู้ชายคนนี้ชื่อเจฮะ
<laughs> ตอนแรกก็เหมือนดูดี เอ้ย เหมือนเขามองเรา เอ้ย มองออกเนอะ บุคลิกอะไรเหมือนกันดูดีแต่พอบอกเป็นเพื่อนแม่ปุ๊บ
อืม
โอ้โห โอ้โห
เออคะแนนตกคะแนนตกเลยมั้ย
ใช่ ตกไปเลย แก่ขนาดนั้นเหรอ
เออ
ไม่ใช่ ผมแซวที่จริงผมตอบว่าพี่สาวนั่นแหละ
อย่า
แต่นานๆออกทีวีครั้งหนึ่งมันตื่นเต้น
แน่นอน
เออก็เลยบอกเป็นเพื่อนแม่
มองผิดกันได้
อาจจะผิดพลาดขอโทษตรงนี้เลยค่ะ
ขอโทษขอโทษ
อ่าดีมากเออ
ผ่านไปไม่ถือโกรธนะฮะ
และจริงๆเนี่ยทั้งสามท่านเนี่ยเป็นแฟนกับน้องสาวเราเนี่ยได้ไหมคะ
ก็
พี่มองทางอื่นบ้างก็ได้นะ
เอาแบบว่ามีสเปคน้องสาวเรานั่งอยู่ในนี้ไหมฮะ
มีค่ะ
มีมีมีสเปคอยู่
รู้ใช่จะรู้สเปคของน้อง
แล้วสเปคน้องสาวเราเรารู้ว่าเขาเขาชอบแบบไหน
ชอบผู้ชายสูงขาว
สูงขาว
ตาโต
ตาโตด้วย
แต่ว่าก็จะมีตี๋นิดๆก็มีเหมือน
อืม
อ่
กัน
อืม
าขอสูงขาวไว้ก่อน
นี่ก็คือคู่แรกของเรานะครับมีความสัมพันธ์เป็นพี่น้องกันนะครับคุณอ้อมนะครับอ้าวมาที่คู่ที่สองนะครับ
โอ้ยังไงโอ้
โอ้เขาชื่ออูหรือเปล่า
จริงๆชื่อแม็กครับ
ชื่อคุณแม็ก
ชื่อคุณแม็ก
ชื่อคุณแม็กเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้อง
เฮ้ยแล้วยืนยืนแบบสนิทสนมอะไรขนาดนี้คืออะไร
กอด
คุณแม็กคืออะไรครับเป็น
คุณมีความสัมพันธ์เป็นอะไรกันคะ
จริงๆแล้วผมเป็นช่างภาพครับเป็นเพื่อนของเขาครับผม
คุณเป็นช่างภาพ
ใช่ครับ
แล้วคุณชมพู่เป็นนางแบบ
ถูกต้องครับ
แล้วคุณไปถ่ายทำกันที่ไหนฮะ
ในโรงเรียนบ้าง
ตามโรง
บนรถไฟฟ้าบ้าง
เออต้องการผู้ช่วยช่างภาพไหมครับ ผมจะไปเป็นผู้ช่วยช่างภาพเลย
โอ้ย
ช่วงนี้ผมช่วยตัวเองได้ครับผมช่วยตัวเองได้ครับ
ขอถามก่อนเลยครั้งแรกที่คุณเจอกันมาร่วมงานครั้งแรกเนี่ย คุณรู้สึกยังไงกับคุณชมพู่คุณแม็ก
ผมว่านะสำหรับผู้ชายทุกคนนะ ออร่าเลยครับ
ออร่า
เรียกว่าออร่าเลยครับ
ออร่า ของอะไรคะ ผิวพรรณ
ไฟไฟหน้าเลยครับ
ขอไฟ คือเรารู้สึกประทับใจเพื่อนเรามาก
คือไฟไฟแรงเลยครับ
ไฟ
เออ
ไฟสูงสุดๆเลยครับ
แรง คือเปิดไฟสูงมาด้วย
ใช่ครับ
เปิดไฟสูงมาเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เคยจีบเพื่อนคนนี้ไหม
เออ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่
เอาจริงๆเคยเอาจริง
เคยไหม
อ่ะเคยครับผม
อ่
อ๋อ
เคย
า
อ่าพูดแบบแมนๆเลย
แล้ววันนี้ที่เรามายืนตรงนี้เพราะว่าอะไรคะ
เขาเป็นเพื่อนผมแล้ว
อ๋อแต่เราไม่ได้จะมาสกรีนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่หรอกไม่สู้ผมไม่ได้หรอก
นี่คุยทับเลยอ้าวไหนๆคุณคุณแม็กคุณเคยรู้จักคุณชมพู่มาก่อนคุณเคยจีบคุณชมพู่มาก่อน
ใช่ครับ
ช่วยบอกข้อดีของคุณชมพู่หน่อยว่านิสัยใจคอเขาเป็นคนยังไงครับ
เขาเป็นคนขยันมากครับผม
อืมเป็นคนขยัน
รักครอบครัวครับ
รักรักครอบครัว
ใช่ครับถ้าคุณได้เขาไปเหมือนคุณงมเพชรในมหาสมุทรเลยครับ
โอ้โห งมเพชรในมหาสมุทร
แล้วเพื่อนของเราเนี่ยเป็นเพชรอยู่ในมหาสมุทรนั้น
ใช่ครับ
เออ
อ่านี่บอกมาแล้วนะเพื่อนๆมาการันตีเลยมายืนยันเลยนะครับว่าคุณชมพู่มีดียังไงนะครับอ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งคุณแม็กซ์และก็คุณอ้อมนะครับที่มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสาวโสดในค่ำคืนนี้นะครับขอบพระคุณครับ
คุณอ้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยนะครับ หลังจากที่เราได้คุยกับคนสนิทของสองสาวโสดไปแล้วนี่นะครับหนุ่มๆครับ ต่อจากนี้ไป เป็นช่วงนาทีสำคัญที่พวกคุณจะต้องเลือกกันแล้วครับ คุณเจครับ
ครับผม
หนึ่งในสองสาวโสดนี้ ใคร คือคนที่ใช่สำหรับคุณ
คนที่ใช่สำหรับผมในค่ำคืนนี้นะครับก็คือ คุณอิ๋วครับ
คุณอิ๋ว ถามเหตุผลคุณเจทำไมคุณถึงเลือกคุณอิ๋วครับ
ดูเป็นคนเรียบๆง่ายๆสบายๆอย่างที่คุณอ้อพี่สาวบอก
ครับ
ครับก็คือ <laughs> พี่สาว
แต่ คุณเพิ่งไปบอกว่าเขาเป็นเพื่อนแม่ด้วยนะ
ผมเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเอง
เอาละตอนนี้คุณอิ๋วนำไปแล้วหนึ่งคะแนนนะครับ มาที่ชายโสดท่านที่สองคุณนิวครับ หนึ่งในสองสาวโสดนี้นะครับใคร คือคนที่ใช่สำหรับคุณ
ผมคิดว่าคนที่ใช่สำหรับผมนะครับ